ที่สำคัญอีกหลายโครงการนะครับไล่เรียงไม่หมดแต่ว่าจะพูดถึงในส่วนที่พี่น้องประชาชนชาวไทยคุ้นหูกันเป็นอย่างดีก็คือไม่ว่าจะเป็นสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนะครับสภาสมาคมสตรีแห่งชาติและก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ
ไหนไอ้ซอย
เออไปดูดินี่ฝั่งไหนฝั่งนู้นเปล่า
พัฒนาเยาวชนแห่งชาตินะครับคุณผู้ฟังโดยให้เยาวชนมีการพัฒนาที่สมบูรณ์ในทุกด้านโดยเฉพาะทางด้านของจิตใจ
ดูไก่เป็ด
ยังกินอยู่
ศาสนาศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรม
นะ
ต้องการให้เยาวชนรู้สึกอบอุ่นไม่อ้างว้าง
มันดูมันจะชอบกินฟางนะมันกินแต่ฟาง
ไร้หวัง
เออดิ
มันไม่นั่นนะ
สำคัญนะครับเป็นการมอบทุนการศึกษาเพื่อช่วย
พ่อไม่กินมันกินฟางอยู่ข้างในห้องก็
ยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับเยาวชนในพื้นที่
มันขี้เกียจคุยนะมั้งมันขี้เกียจดึงนะมั้ง
ที่ห่างไกลนะครับแล้วก็มีความต้องการพิเศษในเรื่องของทุนการศึกษาปัจจุบันนะครับเขาได้บริเวณ
แล้วไก่มันไปออะไรพ่อตรงนั้นล่ะ
ตอนเย็นเดี๋ยวมาไปติดไฟให้ที่สวนน้าก่อนนะ
ไก่ไปออเต็มห้องเลย เอาออกมา จิกอะไรกินเต็มไปหมด เดินตามตาเดียวเต็มเลย
มันขึ้นมาได้ก็ดีนะ
เป็ดไก่วัวเต็มไปหมด
แล้วตัวเล็กขึ้นมาไง
ไม่ได้เอาน้ำแพ็คมาให้พ่ออีกแพ็คหนึ่งเถอะ จะหมดละ
ไปก่อนนะพ่อ
เอาไก่ออกมาจากบ้านด้วยนะเต็มไปหมด
ไหนตัว แมวม่วง
ก็เดี๋ยวมาอีก